ป้าแจงสวัสดีครับ Take care, okay?
โอเคค่ะ
Tamam.
งานเข้าอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะต้องกลับนะคะกลับตุรกี นี่ <laughs> ทุกคนเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวประมาณ 2 ทุ่มนะคะ
Ayakkabı
เขาจะมารับ ปกติเราจะ เราวางแผนไว้ว่าเราจะกลับแบบมีคนไปส่งอุ่นหนาฝาคั่งเลย แต่ด้วยเนื่องด้วยจากโควิดนะคะ คุณยายเป็นป้ายายแจงเป็นนะคะ แล้วก็ ป้าฝ้าย ลุงแฟรงค์นะคะ ลีน่าเป็นหมดเลย เราก็เลยต้องกลับแบบเหงาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปบอกลายายแจงกับยายแอดนะคะ ไปกันค่ะ ไป ยายแจง
กลับกันแล้วเหรอ
จะกลับแล้วนะ
แล้วเด็กๆอ่ะ
ป้าแจง
อ้าวมา
ไปกลับบ้านแล้ว
ไปกลับบ้านแล้วนะ เข้าไปก่อนไม่ได้เลยอ่ะ
เออนะเดี๋ยวไป
You สบายดีโควิดโอเคสบายดี
สบายดี สบายดีไหม เป็นโควิดสบายดีไหม
อ่า
ปวดเจ็บคอไหม ไม่เจ็บ
โอเค
แล้วเจ็บตรงไหน
ไม่ใช่
ไม่เจ็บเลย โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่ มาใหม่
ป้าแจงสวัสดีครับ Take care, okay กินข้าว
แมตตี้
Başka ne yapacak?
แมตตี้
กินข้าวเยอะๆ
Rest. Yes.
เยบอกกินข้าวเยอะๆ นอนเยอะๆ โอเค กินชาเขียวน้อยๆหน่อย
เบิกมือเบิกมือให้หลานหน่อยอ้าว
อย่าแอดแจกตังค์แล้วโอ้ขอบคุณค่ะ
ทาน โชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยลูกแม่ครับ
สวัสดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนลูก
ครับสวยๆขอบคุณสวยๆครับ อ่า สารพัดนะฝากด้วยนะ
ดูแลตัวเองนะ เดี๋ยวเจอกันปีหน้านะ โอเค วันนี้เก่งยายแจง ยายแจงไม่ร้องเลยนะ
Coming soon.
นะ เ ดี๋ยวมาหาใหม่นะ
Hope we come soon.
บ๊ายบายยายแจง
Ecem bye bye.
สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้ป้าแจงไม่ร้องไห้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าไปชั่งนะคะ เผื่อ ว่าที่สนามบินอ่ะจะมีปัญหาเราชั่งหน้าเซเว่นก่อน แล้วก็ ถ้ามันขาดเกินไงเดี๋ยวเราก็จัดการกันก่อนถึงสนามบินเลยนะคะ แล้วลีน่า
หลับ
จากกันแบบ social distancing
อยากกอดแม่มากเลยอ่ะ
แม่
ไป bye bye
Bye bye.
แม่ bye bye ป้าไฟก่อนเร็ว ส่งจูบป้าไฟก่อนเร็ว ส่งจูบแล้ว โอ้ยตายละ นั่งไว้เข้าหัวกับคุณยาย ไทย traditional
Me.
<laughs>
อันนี้ฝากให้ลีน่า
อ่าทาเจล
เป็นไงยีแจงร้องไหม
ไม่ร้องเลย เก่งวันนี้ ขอได้ไหม
อวดย่า อวดย่า ย่าจะให้บอกไม่เอาได้ ยายให้มา
<laughs> มาแล้วมามามา มาแล้วตังมามามาเอาตังนะ นี่นี่นี่ ขอบคุณครับหน่อย
เฮ้ยทำตากระพริบกระพริบด้วยอ่ะ
โอ้โห4 คูณ 100โอ้โห
ได้นี่คนนี้สุดๆเอาคืนดูเนี่ย
We come one month and we enjoy. There is a COVID, there is a problems, whatever, but everything we enjoy it, very good, happy. And I want to say thank you to everyone. And also, I want to say, when people going a long trip, long way, they say the family, whatever I did wrong or whatever I make something to you or family, you forgive me. Because when I go long, long way, maybe I never come back. Maybe I come back, I not see you. Sen Tayland hakkında bir ay kaldım burada. Tayland hakkında ne düşündün? Tay insanlar hakkında ne düşündün?
Evet.
Tay yemekleri hakkında ne düşündün? Bir ufak bir şey yap yani.
Öncelikle Ramazan'ın biraz önce söylediklerine aynen ben de katılıyorum.
อือฮึ
Onun için hakkınızı helal edin. Thank you very much. All of them. Tayland'a gelince Tayland çok ilginç bir ülke. Çok enteresan. İnsan şaşırabiliyor, şaşırıyor. Birinci şaşırdığım en büyük şey, hiçbir yerde görmediğim bir saygı var. Müthiş, müthiş bir saygı var. Bir saygı. Ve en hoşuma giden de müthiş bir hürriyet var.
ให้กลับมาหาเราอีกครั้ง
Gelmek isterim. Gerçekten gelmek isterim.
เขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ยมาเที่ยวโอเค แต่ว่าใช้ชีวิตยากสำหรับเขา เพราะว่าด้วยอากาศความชื้นอะไรเงี้ย แกอยู่แต่ในห้อง เพราะแกปรับตัวยังไม่ค่อยโอเค
Tabiat, yağmur, nem. Biz Türkler denize serinlemek için gireriz.
พอร้อนอากาศร้อนเขาจะไปทะเลกัน แต่ที่เนี่ยร้อนแต่ไปไม่ได้ฝนตกไงอากาศแบบงงๆ แกบอกงง
Bir kusurumuz varsa lütfen mazur görün.
ๆ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้แกบอกค่ะ
ขอบคุณค่ะครับ
โอเคค่ะ ไปขึ้นรถค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะนาแอด bye bye พี่ไก่แล้วเจอกันใหม่นะโอ้
Al şey.
Bye bye.
See you, bye
See you. Bye bye เจ๊แล้วเจอกัน
See you next time.
Take care, okay?
Take care.
Take care นะ
And you call me when you come back.
โอเค
When you are at home. Okay.
Bye bye, take care นะ
Bye bye.
Bye bye, bye bye.
Bye bye.
ไปไป
Hadi, go, go.
มืดมากเลย bye bye สวัสดีค่ะคุณแม่เออ
โคโรนามาโคโรนา
ไม่สนละ
โคโรนา
See you.
โอเค take care.
Bye bye.
Have a nice trip.
สวัสดีครับ
Have a nice
Thank you very much. Thank you.
สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ
ลุง
บ๊ายบายค่ะ
Bye.
โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะน้าวาด
บ๊ายบายค่ะ
ไปเจอกันใหม่ลูก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
Ondan geç.
Bye bye.
Bye bye โชคดีลูกโชคดีโชคดีลูกโชคดี bye bye
Bye bye ค่ะ
Bye bye.
ด้วยเหรอ
ไม่ต้องเลย
ต้องละ
มามามา
ไม่มีใครรักมา
อะไรไม่มีใครรักนะตอนนี้เป็นการทำลาที่แบบทุลักทุเลมาก
มีเข็มขัด
เข็มขัดรัดไปเลยลูกอยากรัดรัดไปเลย ค่ะ อีก2 ชั่วโมงเราไปเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ไปลูกไป ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ เยแมวรออยู่ข้างในนะคะ อย่างน้อยเรายังมีเยแมวกับตายุทธมาส่ง <laughs> รอนานไหม <laughs>
หนึ่งปี like Turkey.
โอ้
โอเค ไปลูก
ไปแล้วค่ะ
ไปลูกกอดทิ้งหลัง มาเที่ยวนี้ไม่ค่อยหนุกเลย
ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะป้าแมว
โชคดีหลาน
ตุ้ยสวัสดีค่ะ
โชคดี
Bye bye. Take it.
บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ โอ้ยแถวยาวมาก ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่บนเครื่องกันแล้วนะคะ นี่ นั่งกับบ้าบ้าแล้วก็น้องนะคะ ส่วนนี่ คุณลุงก็นั่งกับพี่โอคานะคะ คือตอนขึ้นเครื่องมาเราไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะก็ราบรื่นนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูว่าทริปเนี้ย จะเป็นยังไงนะคะ ก็คงจะนอนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาตี 2เครื่องก็จะ take off แล้ว มันก็ถึงเวลานอนนะคะตอนนี้น้องอะ เล่นเล่นเกมไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราถึงโดฮากันแล้วนะคะ หลับเป็นตาย ค่ะ ทุกคนตอนนี้ <laughs> งานเข้าอีกแล้ว มีคนเอากระเป๋าเราไปหนึ่งใบค่ะ ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือขโมยก็ไม่รู้ สแกนออกมาค่ะอ้าวกระเป๋าหายอะ เนี่ยมีอยู่สี่ใบอะ งงเลยอะ เขากำลังคุยกันอยู่ เซ็งเลยอะ จะทันไหมเนี่ย จะตกเครื่องไหมเนี่ย แค่ออกมาหายแล้วอะเร็วมากเลยค่ะทุกคน ดูเหมือนว่า จะเจอแล้ว ไม่รู้อยู่ไหน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้กระเป๋ามาแล้วนะคะ กระเป๋าที่เจอนะคะ กระเป๋าไปอยู่นู่นเลย มีคนเอาไปนะคะ เอาไปแล้วก็เอาแท็กสายการบินออก เหมือนพยายามจะขโมยนะคะ แล้วก็ ข้างในอ่ะมันไม่มีอะไรเลยทุกคนมันมีแต่ขนมเด็ก แล้วก็มีแบบมีแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันไม่มีของมีค่าอะไรเลย เหมือนแบบเขามันเปิดดูนะคะแล้ว เปิดดูแล้วมันไม่มีอะไร แล้วก็ วางไว้ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตามตามให้นะคะ โอ้ย กลัวตกเครื่องไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคน หัวจะปวดใบนี้นะคะเจ้าปัญหาเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังจะไป เราจะไปที่ gate นะคะ เกือบไปแล้ว เหลือเวลาอีก1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถมาแล้ว เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องไปบอดรุมนะคะ ข้างนอกร้อนมาก น่าจะ 40 องศา เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ
It's like a gazelle. <laughs> People. About how many minutes we are here inside? 10 minutes.
It's just Buha.
No. Yes, last part of.
Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Got that Tropicana, fresh cut sushi on a platter. Brandy, Henny, it don't matter, shots. Till I drop, drop, gonna be 24/7, golden hour like a boss. And they say, yo, guess you got a 2 o'clock appointment for a champagne shower, yeah. I'm busy trying to take it higher, got no time for never, only spending cheddar. Wish I could do this forever. Chilling with the hottest company, they all want.
โอ้น่ากลัวอีกแล้ว
At the end we are
Land.
healthy, we are homeland. Welcome to Turkey. Evet, geldik mi?
ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงที่ตมนะคะ ไม่มีใครใส่หน้ากากเหมือนเดิม แต่เราอ่ะไม่กล้าถอดนะคะ เพราะว่า เรากลัวเราแบบเราเป็นอะแล้วเราไปแพร่เชื้อ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้กระเป๋าครบแล้ว
You take them.
แล้วก็มีกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ที่ของมันแตกข้างในก็คือ <laughs> แป้งเย็นของบ้าบ้านนั่นเอง ทุกคนคะไม่เห็นจะมีศุลกากรอย่างที่บ้าว่าไว้เลย อ่ะเรารอดนะคะ ขนมของพี่โอคันก็รอดนะคะ <laughs> อันดับต่อไปก็คือเราจะต้องไปขึ้นรถที่ท่ารถนะคะ แล้วเราก็มาลุ้นกันอีกว่า รถนั้นจะเต็มหรือไม่ เพราะกระเป๋าเราเยอะมาก
ไหม
กระเป๋า หนึ่งใบ ร้อนมากถึงมากที่สุด มาตุรกีนะคะ
อันนี้เหรอ
เข้าใจกับ ความทนร้อนของคนตุรกีนะคะเขาไม่เปิดแอร์ให้เรา
5 kişi.
เพราะน้ำมันแพง
5 5.
ถึงแล้วนะคะทุกคนโอ้ยข้างนอกมันจะเย็นๆนะคะ แต่ข้างในรถอะร้อนมาก เพราะว่าแอร์มันพังนะคะ เดี๋ยวปู่มารับนะคะ Hoş bulduk.
Maşallah maşallah.
Tamam baba.
Orada baktılar. Torunlarına. Biz de öpmedi ya bu ya.
Gel. Ha.
Sağ olun, sen selam Allah. Tekrar hoş geldiniz.
Gidelim mi?
Direkt sonra git.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ถึงแล้วไปหาย่ากันค่ะ
Maşallah.
โอ้
Daha güzel oldu ya. Artmış maşallah.
โอ้
Ay maşallah.
อืม
Tam onlar ondan. Bak bu kim, bu kim?
ลิลลี่อุ้ยไปยัง
Sırayla ne kadar sevince bakmıyorsun.
ลิลลี่ลิลลี่
Bak kimseye
ลิลลี่ว่าไงจำกันได้ไหมเนี่ย
O kadar sevindi ki. Yani bunlar nereye gitti ya? Devamlı mırıldanıyordu içinde ya.
คิดถึงแมทเป็นพิเศษเลย
Bak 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 bir tane yani. Allah'ım yarabbim.
Ha, anne ne yaptı? Ne yapıyorsun? İyisin değil mi? Ha, iyi Allah şükür ya.
Canım. Anne nasılsın? ลิลลี่ โอ้ยคิดถึงพี่แมทเหรอลูก เดี๋ยววันนี้จับอาบน้ำเลยลี่ลิลลี่ตัวใหญ่เลย
Anne nasılsın? Sadece kap pardon. Ya, unutmuşum hep böyle selam veriyoruz ya orada.
Öyle yani.
İyisin değil mi?
İn aşağıda.
Nasılsın ya? İyiyim. Maşallah büyümüşüm ya.
Bilmem.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim. Sen nasıl?
İyi.
Hasan'la Leyla değil mi?
İyi, iyi. İyi, çok şükür. Çok şükür. İyiler.
Ben
Abo.
oynamak
Elinizi yıkın.
O zaman oyna hadi. Tamam.
Luli. Luli bayağı büyümüş ya.
ลาทำไมเดได้เอาลูลี่ตรงนี้
ไปล้างมือก่อน
ให้ชิมอา
ไปล้างมือก่อน อันนี้โยเกิร์ต
Buyur komutan.
ให้ชิมให้ชิม
Tam senin sevdiğin.
ไม่ได้ต้องล้างก่อน
Senin sevdiğin yemek.
หอมมากขึ้นมา
Yiyin yiyin. Üzüm oradan mı?
Kenan otur.
Otur otur ben yiyeyim ha. Ben yiyeyim anne.
Buyur, rahat yok.
Bu kafası var
อันนี้ทำจากบวบนะคะ
Ayakkabısını giymiş.
วันนี้กินกันพร้อมหน้าอีกครั้งนะคะ
Yoğurt yemiyor musun?
Taze taze ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ ยังปรับตัวไม่ได้ตอนเนี้ย2 ทุ่มแล้ว แต่แดดยังแจ๋อยู่เลยอะค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ขอจบดื้อๆเลยนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิปต่อไปในตุรกีของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ